ดีมาก
วันนี้ไปส่งน้องอิซาเบลล่านะครับกับ
เออ
ไปอังกฤษนะน้องจริงๆต้องกลับบราซิลแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่น้องเนี่ยเห็นใจก็เลยบินมาจากบราซิลมาเจอที่อังกฤษ
อืม
ก็จะมาฉลองคริสต์มาสกันแล้วก็หลังปีใหม่ก็จะกลับมาที่เมืองไทยต่อก็
อ่า
รู้สึกขอบคุณแล้วก็ทุกคนอยากให้น้องหลายๆคนกลับมาก็คิดว่ามีโอกาสได้กลับมาอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้จะกลับมา พร้อมกันหรือจังหวะไหนนะครับแน่นอนเราจะมีงานเยอะแยะที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางแล้วก็
อืม
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยก็จะไปประเทศอื่นด้วยครับ
อืมพี่วัดค่ะแล้วพรุ่งนี้จะมีความอะไรพิเศษเอ่อความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
อะไรครับงานอะไร
พรุ่งนี้แบบว่ามันมีแบบเออเป็นวันเกิดชาลอ
อ
ตอ่
อ่า
า
ก็พรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งก้าวซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิต การทำนางงามที่มีการจัดวันเกิด
อ่า
ที่เป็นสาธารณะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดชาลอตก็จัดที่โชว์ดีซีก็ นอกจากว่าจะมีกิจกรรมการแสดงซึ่งแต่ละคนไปซุ่มมาแฟนคลับก็ไปซุ่มมาอิงฟ้าก็ไปซุ่มมาซึ่งส่วนมากจะไม่ได้ร้องเพลง
อืม
อา
นะครับ
อืม
เจ้าของวันเกิดจะเป็นคนร้องเองคนเดียวแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการเล่นอย่างอื่นแล้วแต่เขาไปคิดกันมาซึ่งเขากำลังเก็บไว้เป็นความลับก็พรุ่งนี้มาดูได้ที่โชว์ดีซีครับเริ่มตั้งแต่ประมาณสองทุ่มครับ
อ่าแล้วเห็นวันนี้ได้มีการไปถ่ายซีรีส์กับพี่แอนนามาด้วยเป็นไงบ้างคะ
โอเคสนุกสนุกสนุก
ถึงไหนแล้วครับ
ก็ภูมิใจนะครับที่ว่าเงินที่เราลงทุนไปเนี่ยเราก็แบบไปดูที่หน้าเซตหน้ากองอยู่ตลอด
อืม
วันนี้เป็นการถ่ายที่เรามีความรู้สึกว่าเราเคยไปเห็นกอง กองซีรีส์หรือกองอะไรที่แบบสไตล์แบบต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ภูมิใจนะวันนี้เราก็ปิดตึกใหญ่สองตึกไอ้เท่าทีสองชั้น
อืม
แล้วก็กองเราก็เป็นร้อยคน
อ่า
ทำงานกันค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็สไตล์แบบ สไตล์แบบทันสมัยจ๋า
อืม
คือจะไม่มีอะไรที่แบบที่แบบ complete ในฉากจะเล่นเฉพาะคำพูดจะเล่นเฉพาะ ซี ยู
อืม
แล้วก็เล่นแยกห่างๆแล้วก็ location ก็จะแยกไปแยกมาซึ่งมันเป็นมิติที่แปลก
อืม
อยู่ๆคนก็พูดรับแค่ครึ่งเดียวแล้วก็พูดเอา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 
อ่า
ก็น่าจะดีฮะก็วันนี้ก็ตัวหลักๆก็ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้าชาลอตชมพูหนูดี
อืม
แล้วก็ ตัวนำอีกตัวหนึ่งนะฮะ
อืม
ก็คือคุณแอนนาทีวีภู
อ่าพี่ว่ารู้สึกไงบ้างคะแบบว่าที่พี่แอนนาแบบว่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็แบบฉันเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
เอาจริงๆก็ขอบคุณนะครับ สังคมไทยมันก็เป็นอย่างนี้แล้วจะให้ทำทำยังไงได้นะครับเพราะว่ามันก็มีแบบ แบ่งพรรคแบ่งพวกมาตั้งแต่เรื่องของการเมืองเรื่องของการใช้ชีวิต
อืม
คือถ้าไม่เลือกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเลือกแล้วเราก็จะดูแลอย่างดีและขอบคุณที่เลือกเราครับเพราะว่า เราพัฒนาเรามุ่งมั่นเราเป็นคนติดดินเราเป็นคนปกติแล้วเราก็ทำทุกอย่างบนบนความสามารถของเรา
อืม อืม
นะครับแล้วเราก็อยากให้ผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วเราก็อยากจะแบ่งปันทุกอย่างให้นะครับ
อืมแต่เหมือนพอ
เดี๋ยวเชิญหลายๆคนร่วมเล่นด้วยนะเพราะมันจะมีอีกหลายหลายซีนหลายฉากที่ต้องเชิญนักข่าวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในฉากนั้นครับ
<laughs> อืม ค่ะพี่วัดค่ะแต่เหมือนแบบอ่า
พี่ณวัฒน์ถ้าใครไม่เลือกถ้าใครไม่เลือกเราล่ะครับ เราก็จะ
ไม่เป็นไรเราก็ยินดีเพราะมันเป็นสิทธิพื้นฐานถ้าใครไม่เลือกก็อยู่กับเราได้นะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ถ้าใครเลือกแล้วเนี่ยเรารู้ว่า
อืม อ่า
สิ่งที่เขาตัดสินใจมันเป็นสิ่งเดียวที่เขาอาจจะแบบมีทางเดินทางเดียว
อืม
เราก็จะดูแลกันอย่างดีมากขึ้น กว่าปกตินิดนึงเพราะว่าไม่อยากให้เขาผิดหวังครับ
อืมพี่วัดค่ะมาถึงล่าสุดค่ะฉายา
อ๋อฮะ
พี่ณวัฒน์ติดด้วย
ครับก็งั้นๆแหละฮะ <laughs> ก็ขอบคุณที่นึกถึงแต่เอาจริงๆก็เฉยๆนะครับกับฉายานะฮะ
เป็น ค่ะ
เออ
เป็นปีแรกไหมครับที่ได้ฉายาในวงการบันเทิง
เป็นปีแรกครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน
เออ
ก็ดีใจที่มีฉายาแต่ว่าอาจจะอยู่ในหัวข้อที่แบบ เราก็เฮ้ยเหรอมันหัวข้อนี้จริงๆเหรออะไรเงี้ย
อ่า
ก็ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าเรื่องขำๆผ่านมามาสนุกสนุกไม่ไม่ซีเรียสครับนะฮะ
อืม ค่ะพี่วัดค่ะอยากจะถามนิดนึงอ่าสำหรับเรื่องที่แบบว่าเกิดขึ้นที่ก่อนหน้านี้อะค่ะที่พี่วัดได้มีการโพสต์ในเรื่องเกี่ยวกับบริษัทอีเวนต์บริษัทหนึ่ง
ฮะ
ที่
อย่างเงี้ยค่ะ
โพสต์เป็น paper เรามาเลยอะ
อ่า ใช่ที่เหมือนแบบว่ามีการแบบว่าเหมือนเป็นคำสั่งเป็นแกแกมแบบเขาเรียกอะไรขอร้องเนาะอ่า
โดน
เอาเอาเอาเรื่องอะไรเรื่องเรื่องเรื่อง
เรื่องประกาศก่อนเรื่องประกาศก่อน
เรื่องประกาศอ่ะพี
พีดี
อ่า
ดี
ค่ะ
ครับผม
ต้องยอมรับว่า มีกองประกวดกองประกวดหนึ่งที่พยายามทำเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อะฮะ
อืม
ติดต่อหา พี ดี เยอะมากแล้ว พี ดี ก็มี feedback โดยการโพสต์ คำพูดถ้าเกิดอ่านแล้วเราจะเข้าใจ
อืม
ถ้าไม่ใช่แกนเราไม่ทำ
อืม
ไม่ต้องโทรอีกนะอะไรเงี้ยก็คือเป็นเรื่องที่แบบบางคนเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอยากจะบอกผ่านโซเชียล
อืม
แล้วมันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเออ มันก็ไม่ควรจะทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ประกาศเป็นทางการว่าให้เลือกเอา
อ่า
ไม่ได้บอกห้ามเลือก
อือฮึ
ไม่ได้บอกห้ามไปถ้าไป โอเคก็ไปได้แต่เราก็จบกัน
ถ้า ถ้าไปปุ๊บ ก็ต้องตัดเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับมันเป็นสิทธิ์ของเรา
อืม
ไปได้นะครับทุกคนไปได้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจังหวัดไหนอยากไปบอกเลย
อืม
ไปได้เราก็โอเคขอบคุณครับแล้วเราก็หาพีดีใหม่
อืม
ไม่กินเผ็ดแต่อยากอยาก
เราสร้างใหม่ได้ไม่ต้องกลัวครับ
แล้วเรื่องคลิปที่เวทีหนึ่งเขาชวนกินข้าวอันนี้คือยังไงอะคะพี่
เออ เออเกิดขึ้นจริงจากวันนั้นที่ผมไปติดตามเรื่องเพจเพจหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับเพจในในเรื่องนั้น แล้วผมขึ้นไปที่ชั้นสี่อ่าอ่าทางด้านโซเชียลตำรวจเกี่ยวกับโซเชียลจะไปหาผู้ใหญ่เพื่อติดตามงาน
อืม อืม
แล้วบังเอิญว่าผมเห็นคนอยู่ในห้องเต็มไปหมดเลยผมก็สงสัยว่าห้องทำไมคนเยอะผมก็เลยไม่เข้าไปผมไปกับนายตำรวจชั้นผู้น้อย
อืม
ผมก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันข้างในมีคนอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญว่า เออเขาเดินกันออกมาทั้งทนายและทั้งคนที่แถลงข่าว
อ่า
แล้วเขาก็เขาเออเขาก็ต่างคนก็ต่างตกใจเอ้า อะไรเงี้ยแล้วก็เจอกันหน้าห้องแล้วก็เดินเลี้ยวไปห้องแถลงข่าวผมก็เลยบอกกับตำรวจว่าเอ้ยงั้นผมไม่รอนะเพราะผู้ใหญ่ติดงาน
อืม อืม
เดี๋ยวผมมาติดตามวันหลังเขาบอกขอเบอร์ไว้ก่อน <coughs> เดี๋ยวเขาจัดการให้ นะครับเพจเนี้ยตามไม่ยากบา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 ผมก็ให้เบอร์ไว้
อืม
ผมก็ไม่ได้ขอเบอร์เขาไว้แต่ให้เบอร์เขาเมมไว้
อืม
ผมก็รีบลงมาจากชั้นสี่มาขับรถออกมาที่ถนน ตรงหน้าศูนย์ราชการเลยมานิดนึง ก็มีเบอร์โทรเข้ามาลงท้ายด้วยเลขนี้ผมสวยๆผมก็นึกว่าเบอร์ตำรวจ
ค่ะ
ผมก็กด แล้วผมก็คุย ก็คือเป็นเสียงที่โทรมา
อืม
แล้วก็ตามที่ผมพูดก็คืออ่ะอยู่ไหนอะไรเงี้ยผมออกออกมาแล้วอะไรเงี้ยก็ทักทายแล้วก็บอกจะทานข้าวครับครับครับผมก็พูดแค่นั้นจริงๆครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น จนผมเดินทางมาโชว์ดีซี มาถึงที่นี่เจ้าหน้าที่ผมถึงบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมมีคนโพสต์เยอะแยะเต็มไปหมด ผมบอกโพสต์อะไรผมไม่เห็นจะรู้เลย ก็ก็แค่ผมขับรถเองแล้วผมก็กดโทรศัพท์ speaker แล้วผมก็พูดแล้วผมก็วางไม่มีอะไร
แต่ไม่ได้ไปทานข้าวนอกรอบอะไรกันตาม
นะครับ ไม่ได้ทานข้าวนอกรอบแต่ผมก็สงสัยว่าทำไมมันกลายเป็นโพสต์ เพราะโดยปกติผมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุยกับใครอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็จะคุยแนบหู นะฮะผมก็จะคุยแนบหูผมจะไม่เปิด speaker ต่อหน้าคนเพราะผมกลัวว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรแต่ผมไม่ได้มีความลับ
อืม
ต่อให้ใครเปิด speaker ก็ที่ผมพูดมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
อืม
นะครับก็ขอบคุณที่ชวนทานข้าวแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็เจ้าใหม่ขออนุญาตสงวนสิทธิ์นิดนึงเพราะว่าต้องทำสัญญาคราวนี้จะทำสัญญาให้แน่นกว่าเดิม <laughs> ก็คือกำลังมีเทคโนโลยีใหม่มาจากจีน
อา
อืม
ค่ะ
แล้วก็มาจากเยอรมันผมก็ happy
อืม
อย่างฮอเนี่ย ผมเป็นคนใช้คนแรกๆตลอดเวลาเป็นเทคโนโลยีใหม่จากเยอรมันซึ่งก่อสร้างไปไม่รู้เป็นร้อยร้อยล้านไม่ใช่ของผมนะ
อืม อืม
ผมบอกเลยผม happy เพราะว่าเทคโนโลยีมันดี
อืม
แล้วทุกอย่างฟังก์ชันมันครบผมเป็นคนบ้าพวกนี้แล้วก็
อืม
เสร็จจากอีเวนต์วันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามเราก็จะเดินทางไปอเมริกาไปงาน ซี อี เอส ไปดูงาน Showtech เทคโนโลยี
อืม
นะครับทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ Communication Entertainment
อืม
ที่ลาสเวกัสก็จะไปดูอ่า Equipment อะไรแปลกๆเผื่อว่ามีอะไรเราจะได้อยากซื้อเป็นของตัวเองบ้างครับ
อืมแล้วเมื่อวานพี่วัดได้เห็นแบบการแถลงข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยคะได้เห็นแวบๆตามสื่อตามแบบตามโลกออนไลน์ไหมคะตามฟีดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เห็นไหมครับ
ประโยคเด็ด
ก็เมื่อวานก็ดูครับมิสแกรนด์สมุทรปราการเดินแฟชั่นโชว์มงกุฎสวยนะครับมิสแกรนด์สมุทรปราการแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็แบบเขาก็ทำออกมาเป็น layer สวยดีผมชอบ
มีการขึ้น backdrop เหมือนกันนะคะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ผมว่าเดินแฟชั่นโชว์เพชรเมื่อคืนอิซาเบลล่าก็เดินได้ดีนะ
ห้าสิบล้านนะ
ค่ะ
เพชรห้าสิบล้านแล้วก็มงกุฎดีมากผมบอกเลยว่า เมื่อวานที่เห็นมงกุฎก็เป็นหนึ่งจังหวัดที่ดีมากที่เห็นมงกุฎเมื่อวานนี้สมุทรปราการดีที่สุด
ค่ะ
อืมมงกุฎมงกุฎนี่คือผลิตที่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 ประเทศไทยใช่ไหมคะ
เฉพาะเมื่อวาน มงใช่มงกุฎสมุทรปราการผลิตที่ประเทศไทย
ค่ะ
อ่า
มีมีร้านจิวเวลรี่อยู่ฮะจำไม่ได้ <laughs> มีเรื่องอะไร โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับเอาเป็นว่า
ยัง
มันเลยจุดที่ผมจะจะไปพูดอะไรในเชิงอื่นละ
อืม
มันหมดเวลาวันสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงคือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาที่จาการ์ตาอินโดนีเซีย
อืม
ผมทำคลิปอันนั้นเป็นคลิปส่งท้าย
อืม
นะครับในฐานะที่ผมสามารถที่จะทำได้
อืม
นับจากนี้เป็นต้นไปผมว่ามันผ่านจุดทุกจุดไปหมดแล้ว
อืม
นะฮะเราแค่มองไปข้างหน้าด้วยกันแล้วรวยไปด้วยกัน
อ่า
ใครอยู่กับเรามั่นใจได้เลยครับว่าเรามีธุรกิจเราอะไรเราจะแบ่งปัน
อืม
แล้วก็ใครอยากทำอะไรไม่ต้องอายนะครับ บางคนบอกเฮ้ยฉันอยากทำนี่ทำนี่คุณณวัฒน์ฉันเกรงใจจังเลย เจอกันเดินมาถาม สมมติอยากทำ product ถาม
อืม
อยากเป็นนักแสดงซีรีส์ฉันต้องมี
อืม อืม
บอกจัดให้อะไรทำได้ทำหมดเพราะถือว่า ตามสโลแกนใหม่ของเรา <coughs> ก็คือ Miss Grand Experience ก็คืออยากให้ทุกคนมีประสบการณ์ร่วมกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่เราจะไปนั่งเชือดเฉือนหรือไปนั่งสนใจเรื่องชาวบ้าน คิดว่า มันก็น่าแปลกเนาะมันเลยมาตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาคมละเป็นต้นมาครับแล้วมันจะเลยไปตลอดไปครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ